เดี๋ยวมันเอาไว้จ้ะ
กูต้องตะเกียบเสีย
แก่เสียแก่ยัง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เก็บแม่นเลย
คลิปนี้มาเบิ่ง ว่าวนะครับว่าวแม่ลูกสนูนะครับ นี่ครับกำลังเอาลงอากาศยามมื้อเช้าเย็นๆนะครับ
ถ้ากูที่ นักเล่นบ้าว
นี่ครับนักเล่นว่าว
ตึงตึง
นี่นี่ <laughs>
ตึงตึงตึง
โอ้บรรยากาศแบบนี้โดนนะครับบ่ได้พอนะครับบ่ได้เห็นโดนแล้วครับ
แก่แล้วผมจะ บ้าวนะครับ
นี่ครับ
ถูกก่อนมัน
น้องอยู่กลางบ้านเพิ่นมาแล่นนะครับได้ยินเสียงก็เลยลงมาเล่นนำเพิ่นนะครับนี่ครับ เป็นว่าวแม่ลูกว่าวสนูนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งนะครับ
เป็นไทยกันรวมห้องบุญ
แล่นข้ามคืนครับ
มาก
ตอนนี้เป็นเวลา
บ่ได้เอา
2 โมงแล้วครับเพิ่งมาเอาลงนะครับ
บ่ไปเล่นน้ำแข็ง เอา
เออลูกผีเป็นตัวไหน
ยุ่งจะแตกหัวยังถือบ่าวลงมาอยู่นอนจนเข่าจน
เพื่อใจได้อยู่บนหูมาขึ้น
หนึ่งจนแหลกเลย
มันเอาเหี่ยวไป
นี่ เอาเหี่ยวอีกแล้ว
กีฬาเฮานั่นแม่นโดด
โอ้ย
แต่ว่ากูบ่ลงมากู
นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
ต้องการ
ตอนลงมาไกลๆนะครับ
นี่
โอ้หางเขียวกันสิ
เอาเอาเอา เอา เอา
ปลาเนี่ยไปนี่
เงียนมันใจไป อี
หางกระสอบบ่ที่บ่เรือมันไม่หางการตาเนาะ ขนาดบ่ได้ค้ำหางมันคือจากว่ะ
เออใส่ใจ
หางอยู่ปลายมันคือพื้นคือติดกันติดกันหมดนั่น
มันพันกัน นี่รู้ มันอะไร
ตะกี้ เอาการตาลเฮ็ด หมุนหมุนหมุนออกทางข้างมันจังจาก
ต้องเสียน้ำมันนี่หางจาก
โอ้ยมาหาแต่เสียน้ำดอกยามสิเรียนถ้าจังเอาไปเสียข้าวเดียว
ไป
เอ้ยบ่ซื้อเฮือนดอก
มันจนมาว่าเห็นไหม
ตัวย่างขึ้นไปเทิงกันนั่นย่างขึ้นไปหามันจังสิบ่ลงซื้อน้ำถึงนี่ นั่นย่างขึ้นไปหัน
นุกที่ได้มึง ไม่ไปน้ำเขา
บรรยากาศแบบนี้หายไปดนนะครับ พี่น้องบ่ค่อยได้เห็นนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆบ่ค่อยได้แล่นนะครับ เพราะว่าเฮือนคนหลายนะครับ ฟังทางหลังนะมันย้านมันตกใส่เฮือนเพิ่นนะครับ ได้ยินบ่พี่น้องเสียงสนูนะครับ
ป้า ป้าจะมีเราไป
ฮะ อิหยัง เร็วไถขาเขาหางกันซื่อ โอ้ก็ขึ้นงามบ่นี่ตัวแต่ว่า
หาง
คืองามปานนี้ล่ะเฮาว่ามันหนักเสือกเฮาว่ะ
เสือกตัวนี้เชือกตัวนี้นี่พอดีอยู่แต่ว่าเสือกตัวข้างล่างนั้นมันหนัก
เส้นมันเส้นใหญ่โพดมันก็หนัก บ่มีแล้ว บ่มีไผแลนี่ มันเปลี่ยนไปตะกี้โอ้ยหลายแถวทงบ้านเฮาหม้องนี้ สี่หานพู้นบักตูมบักเติมหมู่นั้นก็แล่น พ่อใหญ่คูณพ่อใหญ่ ทวดตะกี้
เดี๋ยวนี้มีไฟเลยบ้านเฮา
พ่อใหญ่ส้มเฮาตะกี้เฮาแล่นเฮาก็แล่นคือกันกับพ่อใหญ่อ้วนนี่พ่อใหญ่อ้วนตื้อแล้วก็แล่น วันนี้เนาะจะหูหนวกเนาะ
อันนู้นลังเพียงนะบนยินเสียงเขา
โตใส่จักสายสนุมันคืออยู่ฮอดจอดแจ้งวะ24แล้วบ่
26ค่ะ26 26 อะไร
16 16นี่ขาดบ่
ครับ
จะใส่โตใส่สายคุบอันเสือกคุบใด
เสียงตาเรือใบ
บ่เสือกคุบใด
เชือก ได้เท่าไหร่เนี่ยได้ หกว่ะ
ได้หกบ่
แม่นว่ามันบ่ใหญ่อันไหนข่อย
เอาจับตองจับตองโซ่เลยเฮา จับตองเด้อ
เอาเหลือสั่นเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมันสิหัวซักนี่มันสั่นแฮง
อันสั่นเนี่ย
เออค่อยๆปล่อยมันไหลลงก่อนยังดึงมาเอาดึงมามัน นี่ครับบรรยากาศโอ้บ่ค่อยได้เห็นนะครับ ห่างหายไปโดนนะครับ
ไม่ใช่
เออค่อยๆค่อยๆถามมาสั้นหลายมันก็ ตักตองลงมันขามหัวเฮา
เจอมันกินแล้วอะ
โอ้หางกระสอบบ่ดีบ่เรือมันหางกันตาเนาะ
ยามมีแหง
ถึกแดดนี่เหลี่ยมพระภาพเลย
แก้วแก้ว สาวเลยสิ
เอาดึงเข้ามาดึงเข้ามาสิง
แก้ว
สิตกน้ำไหมนั่น
โอ้ท่านเออยังดังเสียวอีกไก่ เอ้ย นั่น สาวสาวสาว
จับตองจับตองเฮา
เอ้ย เอ้ย
<laughs> ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆนะครับ
เรียบร้อย
ว่ามันลำใหญ่ส่ำใดนะครับ
นั่น
ไม่ว่าจักดวงแล้ววะ
โอ้ หางกระสอบเหลื่อมดีขนาดว่ะ
โอ้ แต่ขนาดยิกตีก็ยังสิขาดอยู่
เออว่ะ มันบ่ขาดตัวเนาะ
หัวมันเบาโพด
บ่หรอก พอดีน่ะ ถ้ามันหนักแล้วมันก็บ่เติด
ถามฟังดีๆ ดู ถามไปเดี๋ยวมันเห็นแล้วอะ
ว่าวแม่ลูก โอ้ บ่ได้เห็นโดนเนาะ เพิ่งเห็นว่ะ ห่างหายไปโดนแฮง แต่กี้ท่งนี่มีแต่ว่าวเลยท่งนี่
โอ้ ใส่เสื้อผ้าใบพวก
บ่ได้เห็น
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ครับพี่น้อง สำบายดี
แรงแรงนี่บ่แท้
แม่แรงแล่นอยู่บ่
แล่นเนี่ย
เดี๋ยวก็จะเอาหางดิบจ้ำมาใส่ถ้าเบิ่งแฮงเดือบ
มื้อแลงเฮาเลิกงาน 4 ทุ่มพุ้น
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
เอิ้นบ่เบิดลมง่ายดอก ผู้ลมมารอบนี้โดนอยู่ ไป คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สบายดีครับพี่น้อง